วันนี้ผมจะมาให้1คาถาขายดีครับ ให้คุณท่องทุกครั้งนะครับ สวดทุกครั้งก่อนคุณจะออกจากบ้านครับ ท่องทุกครั้งนะฮะก่อนที่จะขายสินค้านะครับ ท่องทุกครั้งนะฮะก่อนที่จะตอบ inbox ท่องทุกครั้งก่อนจะไลฟ์ครับ แล้วคุณจะขายดีครับคาถานั้นคือไม่มีใครสนใจสินค้าเราเลย ทุกคนสนใจแต่ปัญหาตัวเองเท่านั้นครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแปลว่าทุกครั้งที่คุณท่องเนี่ยมันเป็นการเตือนตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับสินค้าเรานะ เพราะว่ามันไม่มีใครสนใจสินค้าเราเลยครับ คนเดียวที่จะสนใจสินค้าก็คือแค่ตัวคุณเท่านั้นเองฮะ นอกจากนั้นครับไม่มีใครสนใจสินค้าคุณเลยครับ ทุกคนสนใจแต่ปัญหาของตัวเองเท่านั้นครับทำไมต้องท่องเวลาก่อนไลฟ์ เพราะว่าเป็นการเตือนตัวเองว่าเฮ้ยเวลาที่คุณไลฟ์นะ มันไม่ได้บรรยายสินค้าเกี่ยวกับสินค้าของคุณนะ แต่เป็นการพูดถึงปัญหาที่ลูกค้าเจอครับทำไมต้องท่องก่อนตอบ inbox ฮะ อย่างเวลาผมไปสอนลูกศิษย์เนี่ย ลูกศิษย์เขาเขียนไว้บนหน้าจอมือถือหรือเขียนไว้บนกระดาษเลยนะ เพราะว่าก่อนที่คุณจะเขียนลงไปตอบอะไรใน inbox ในแชทเนี่ยนะฮะ คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณจะตอบเนี่ยนะฮะ มันไม่มีใครสนใจสินค้าคุณเลยฮะ ทุกคนสนใจแต่ปัญหาตัวเองเท่านั้นครับ ดังนั้นคุณต้องโฟกัสปัญหาที่เขาเจอเนาะ ไม่ได้โฟกัสที่ตัวสินค้าครับ นึกออกไหมครับ ดังนั้นให้คุณท่องประโยคนี้ไว้เลยนะฮะ สามารถพูดตามระหว่างที่ดูคลิปผมได้เลยนะครับ ไม่มีใครสนใจสินค้าเราเลย ทุกคนสนใจแต่ปัญหาตัวเองเท่านั้นครับ ท่องวันละ3รอบฮะ ท่องวันละ5รอบครับ ท่องวันละ7รอบครับ แล้วคุณจะขายดีครับถ้าคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะฮะ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ และทุกวันนะครับเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณนะฮะ และเพื่อไม่ให้พลาดเนี่ยสามารถกดติดตามที่ Line @mastertony ครับ